สวัสดีครับพบกับ FC Mobile เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาจัดอันดับนะครับในโหมด Head to Head นะครับที่เป็นกองหน้าครับที่ top ร้อยเนี่ยใช้กันครับจะมีใครบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนั่นเองครับ สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับ นั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับ มีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆ ที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถูกและดีต้องที่ Double P เลยครับ โดยกองหน้าที่ top ร้อยใช้กันนะครับคงต้องบอกว่ามีประมาณสัก สี่สิบ คนนะครับ ซึ่งก็ถือว่ากระจายตัวกันอยู่เหมือนกันครับ แต่ก็มีมีการกระจุกตัวอยู่บ้างนะครับทำให้เราจัดอันดับมาได้อยู่ที่ แปด อันดับเท่านั้นเองครับนะซึ่งอันดับ แปด นะครับ เดี๋ยวเรามีอันดับ แปด ร่วมอยู่ที่ สี่ คนนะครับ คนแรกก็จะเป็นปูสกัสเก้าสิบสอง นะครับสำหรับปูสกัสนะครับในส่วนนี้ก็มีผู้ใช้งานอยู่ที่ สาม ทีมนะครับข้อดีของปูสกัสก็คือมีความคล่องตัวนะครับ มีความคล่องตัวดีนะครับมีความพลิ้วนะครับ ตัวเล็กๆนะครับ เท้าถนัดก็ ห้าสาม ประมาณนี้ครับ ก็เขาเรียกว่าเป็นเทพสาย manager นะครับ ในส่วนนี้ครับ ด้วยคุณสมบัติที่เยอะครบครันของปูสกัสนะครับ ก็เลยมีได้รับความไว้ใจนะครับ ให้ top ร้อยเนี่ยเล่นกันอยู่ที่ สาม ทีมนะครับ ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่า top ร้อยในส่วน Head to Head เนี่ยเขาลงใน manager มากน้อยเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าชื่อก็เขาเรียกว่าชื่อในส่วนของ Head to Head กับ manager ก็ ต่างกันโดยสิ้นเชิงครับ <laughs> คงต้องบอกอย่างนี้ฮะแต่ปูสกัสนะครับก็ได้รับความนิยมอยู่ที่อันดับ แปดนะครับ มาที่อันดับ แปด คนที่สองนะครับอันดับ แปด คนที่ สอง ก็เพิ่งเข้ามาไม่นานนะครับราฟาเอลเรอัลนี่ครับสำหรับเรอัลร่างนี้นะครับก็เป็นตัว เก้าสิบสี่ นะครับถือว่า โอ วี อาร์ สูงมากๆเลยนะครับซึ่งก็มีผู้ใช้อยู่ที่ สาม ทีมเช่นกันนะครับข้อดีของเรอัลนะครับก็คือรูปร่างดีนะครับ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปดเซนติเมตรครับ speed ดีด้วยนะครับเนี่ยครับเกือบหนึ่งร้อยเลยนะครับเนี่ยความคล่องแคล่วว่องไวก็สูงนะครับในเรื่องของการยิงก็ถือว่าได้อยู่นะครับคุณสมบัติก็จะมีเลี้ยงเร็วนะครับด้วยความที่เคยเป็นปีกซ้ายนะครับแล้วก็มาเล่นในตำแหน่ง striker ใน กิจกรรมนี้นะครับ ทำให้เขาแบบมีความคล่องความเร็วค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับแล้วก็มียิงฟันโค้งเหนือชั้นนั่นเองครับก็มีผู้ใช้งานอยู่ที่ สาม ทีมเช่นกันนั่นเองครับมาต่อที่อันดับ แปด นะครับคนที่ สาม นะครับโอ้โหร่างนี้อาจจะหาไม่เจอนะครับถ้าเรากดอย่างนี้นะครับอาจจะต้องไปที่ประมาณนี้เลยนะครับ กองหน้าเหมือนกันนะครับซึ่งในซีซั่นแรกนะครับเขาติดมานะครับนะนั่นก็คืออีซักร่างทองนั่นเองครับนะมีผู้ใช้งานอยู่ที่ สาม ทีมนะนี่คือซีซั่นสามครับในการไต่ rank เนาะก็ยังติดอยู่นะครับร่างทองรอบที่แล้วเหมือนจะไม่ติดนะครับแต่ซีซั่นแรกเนี่ยติดนะครับอันดับหนึ่งเลยนั่นเองครับแล้วอีซักร่างนี้นะครับก็มีความสูงที่ดีครับหนึ่งร้อยเก้าสิบสองเซนติเมตรครับ speed ถือว่าโอเคนะใน โอ วี อาร์ เท่านี้นะครับก็ speed ดีครับความคล่องแคล่วว่องไวดีครับ skill move สี่ดาวเท้าห้าห้านั่นเองครับในเรื่องของการยิงก็ประมาณนี้เนาะด้วย โอ วี อาร์ ที่น้อยๆนะครับแต่ว่าพอเอามาตีเม็ดส้มเนี่ยมันก็ stat มันก็สูงตีเม็ดส้มอ่าเทนไปที่ ยี่สิบห้า อะไรพวกนี้ครับ stat มันก็น่าเล่นเหมือนกันนะครับคุณสมบัติของอิซักนะครับก็จะเป็นเหนือชั้นเลี้ยงเร็วแล้วก็ยิงไซก้อยนั่นเองครับก็ยังมีผู้ใช้งานอยู่ที่อันดับสามครับซึ่งติดอันดับแปดรอบนี้นะครับอันดับแปดร่วมคนที่ สี่ นั่นก็คือดาวอซูเคอร์นั่นเองครับสำหรับซูเคอร์ก็มีผู้ใช้งานตามที่บอกก็คือ สาม ทีมนะครับใน top ร้อยนั่นเองครับสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสามเซนติเมตรครับ skill move สี่ดาวครับ speed ก็โอเคนะประมาณนึงนะครับแต่ว่าตอนนี้เม็ดแดงเม็ดส้มก็ไม่ได้แพงแล้วนะครับก็สามารถที่จะใช้งาน เม็ดแดงเม็ดส้มได้ในราคาเบาๆนี่ครับความคล่องแคล่วว่องไวก็ถือว่าโอเคนะครับควบคุมลูกบอลดียิงดีนะครับในส่วนนี้ครับพลิกบอลแล้วก็ยิงนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับซูเคอร์นี่ครับคุณสมบัติของซูเคอร์อาจจะดูไม่มีอะไรนะครับยิงไซก้อยเท่านั้นเองครับแต่ว่าพอใช้งานจริงๆจะรู้ว่าคล่องตัวมากๆเลยนี่ครับด้วยความที่เป็น เอ ไอ นะครับบางที stat แบบนี้นะครับแต่พอใช้งานจริง เอ ไอ ดีกว่า stat ที่เห็นนะครับนะประมาณนี้ครับซึ่งซูเคอร์ก็อยู่ที่อันดับแปดนั่นเองครับมาต่อกันที่อันดับเจ็ดกันบ้างครับอันดับเจ็ดนี่ก็ ร่างนี้ก็ยังมีคนใช้งานเรื่อยๆนะครับนะ top ร้อยของเรานะครับสำหรับวาฮีร่างนี้ครับก็มีความสูงอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่เซนติเมตรครับ skill move สี่ดาวแน่นอนครับ speed ดีนะครับถือว่าเป็นตัวที่ speed ดีใครที่ไม่มีงบซื้อตัว top นะครับที่ต้องการ speed speed แบบโรนัลโดอะไรพวกนี้ครับพี่ว่าวาฮีก็มีความใกล้เคียงนะครับมีกลิ่นคล้ายๆกันนะครับเนี่ย speed นะครับเก้าสิบสี่ เก้าสิบสามนะครับความคล่องตัวก็ถือว่าโอเคนะครับยิงไกลโทษทีครับยิงดีนะครับในเรื่องของความคมนะครับเท้า สี่ห้านั่นเองครับ คุณสมบัติของวาฮีอาจจะไม่มีเลี้ยงเร็วนะครับแต่ว่า speed ของเขาดีอยู่แล้วนะครับถ้าเทรนเม็ดส้มอะไรพวกนี้แล้วเทรนสูงๆนะครับก็พี่ว่าตรงนี้ก็ชดเชยในเรื่องของ speed ที่ลดลงได้นะครับ คุณสมบัตินะครับมีเหนือชั้นแล้วก็ยิงไซก้อยนะครับอันดับเจ็ดนี่มีผู้ใช้งานอยู่ที่สามทีมนั่นเองครับมาต่อกันที่อันดับหกกันบ้างครับอันดับหกนี่ก็เป็นร่างในกิจกรรมนี้แหละนะครับในกิจกรรม ยู ซี แอล นี่แหละนะครับเป็นร่างไอคอน prime นะครับนั่นก็คือดาวิดชิโนล่านั่นเองครับในส่วนของดาวิดชิโนล่านะครับก็เป็น แอล เอ็ม มาก่อนนะครับก็ stat ก็พูดง่ายนะยก แอล เอ็ม มานั่นแหละนะครับแต่ว่าเอามาไว้ที่ striker นั่นเองครับ skill move อยู่ที่ห้าดาวนะครับสูงหนึ่งร้อยแปดสิบหกเซนติเมตรครับ speed ดีนะเนี่ยครับเก้าสิบสาม เก้าสิบเอ็ดครับความคล่องแคล่วว่องไวดีนะเนี่ยตัวสูงก็จริงนะครับแต่ว่าความความคล่องแคล่วว่องไวถือว่าสูงมากๆครับการยิงนี่ถือว่าเก้าสิบขึ้นไปนี่ก็ถือว่าเกินมาตรฐานแน่นอนครับไอคอน prime เนาะเท้าห้าห้านั่นเองครับนะในเรื่องของความแข็งแรงก็ถือว่าโอเคนะครับเนี่ยครับสภาพความแข็งแรงนะครับ ถือว่าเบียดยากนะครับความแข็งแรงเนี่ยเบียดยากแน่นอนครับผิวไม่พอเบียดยากอีกต่างหากมีความเร็วด้วยประมาณนี้ครับ ในเรื่องของ คุณสมบัตินะครับมีเหนือชั้นแล้วก็ playmaker นั่นเองครับ ในส่วนของดาวิดชิโนล่านะครับอันดับหกนี่มีผู้ใช้งานอยู่ที่ห้าทีมนั่นเองนะครับมาต่อกันที่อันดับห้ากันบ้างครับอันดับห้านี่ก็มีอยู่คนเดียวนะครับนั่นก็คือคนนี้เลยครับ เรดมูลเลอร์นะครับนะสำหรับมูลเลอร์ร่างนี้นะครับก็ โอ วี อาร์ อยู่ที่เก้าสิบสองนะครับโอ้โหเป็นร่างตั้งแต่เริ่มเริ่มต้นมาเลยนะครับก็มีผู้ใช้งานมาเรื่อยๆนะครับนะแต่ว่าที่สังเกตมานะจัดอันดับรอบนี้นะครับเฉพาะกลุ่มนะมูลเลอร์เนี่ยเฉพาะกลุ่มหนึ่งนะครับ นะกลุ่มที่เป็นไอคอนรูปนกนะครับนะโลโก้รูปนกนะไปสังเกตดูนะครับกลุ่มนี้เขาจะใช้ คล้ายๆกันนะพูดง่ายๆนะ เจ้าของ ไอ ดี เดียวกันหรือเปล่านะ <laughs> ประมาณนี้คือใช้ตัวเดียวกันคล้ายๆกันหมดเลยนะครับนะอ่ะมูลเลอร์นะครับอ่า speed นะครับแปดสิบแปด แปดสิบนั่นเองครับความคล่องแคล่วว่องไวแปดสิบสี่ประมาณนี้ครับเรื่องการยิงนะครับการทำประตูความคมเนี่ยจบดีแน่นอนเท้าสี่ห้านั่นเองครับเนาะความคล่องแคล่วความอ่าความแข็งแรงก็ถือว่าโอเคนะเจ็ดสิบเจ็ดสภาพตัวเล็กๆแบบนี้นะครับถือว่าได้อยู่นะครับคุณสมบัติก็มียิงปั่นโค้งยิงไซก้อยนะครับ work rate เป็นเกมรุกสูงเกมรับปานกลางนะครับในส่วนของมุลเลอร์นะครับก็มีผู้ใช้งานอยู่ที่เจ็ดทีมนั่นเองครับนะก็ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันครับในอันดับห้าครับมาต่อกันที่อันดับสี่กันบ้างครับอันดับสี่นี่ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น อ่า อาจจะเป็นแชมป์จากซีซั่นก่อนนะครับถ้าจำไม่ผิดนะหรือจำผิดก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับเหมือนจะเป็นแชมป์จากซีซั่นก่อนนะครับ นั่นก็คือเฟอร์นันโดตอเรสนั่นเองครับนะในส่วนของตอเรส อาจจะไม่ใช่แชมป์นะครับ ถ้าจำได้ละไม่ใช่แชมป์นะครับเป็น top ๆเนี่ยหนึ่ง สอง สามประมาณนี้ครับในของซีซั่นสองเนาะเฟอร์นันโดตอเรสนะครับก็ยังมีผู้ใช้งานเยอะอยู่นะครับอุ่นหนาฝาคั่งนะครับแต่ว่าเปลี่ยนจากเม็ดฟ้าเม็ดม่วงนะครับตอนนี้นะครับเม็ดแดงเม็ดส้มนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติแล้วนะครับสำหรับตอเรสครับสูงหนึ่งร้อยแปดสิบหกเซนติเมตรครับ skill move สี่ดาวครับ speed ดีมากครับเก้าสิบสี่ แปดสิบเก้านะครับในเรื่องของความคล่องแคล่วว่องไวแปดสิบเจ็ดนะครับประมาณนี้ครับในเรื่องของการยิงก็คมอยู่แล้วสำหรับตอเรสครับเท้า สี่ห้า เนาะ คุณสมบัติก็ยิงปั่นโค้งเลี้ยงเร็วนะครับ work rate เป็นเกมรุกสูงเกมรับปานกลางครับสำหรับตอเรสก็ อันดับสี่เนี่ยมีผู้ใช้งานอยู่ที่สิบทีมนะครับก็ถือว่าเยอะขึ้นมากๆเลยนะครับอันดับสามนี่ก็ โอ วี อาร์ สูงมากนะครับนะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ สูงมาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับของซีซั่นนี้นะครับและราคานี่ก็สูงตามด้วยนะ <laughs> โอ้จะเคยจับไปอยู่ช่วงประมาณสักยี่สิบต้นๆนะครับตอนนี้จับไม่ได้แล้วนะเจ็ดสิบกว่าล้านนะครับนั่นก็คือ อาร์ เก้า นี่ครับโรนัลโดนะครับส่วนนี้ก็สูงหนึ่งร้อยแปดสิบสามเซนติเมตรครับ skill move ห้าดาวพลังงานอยู่ที่สี่ครับ speed ดีเหมือนเดิมครับเก้าสิบสี่ เก้าสิบสามครับอ่ะอาจจะมี Icon Prime ในเร็วๆนี้หรือเปล่านะเพราะว่าทิ้งมา ทิ้งมาสามซีซั่นแล้วนะครับนะคนอื่นเขาแซงไปหมดแล้วนะครับโรนัลโดอาจจะต้องมาทวงคืนนะครับ นะในเรื่องของความคล่องแคล่วว่องไวก็ดีครับแปดสิบเจ็ดนะครับควบคุมลูกบอลดีมากครับในเรื่องของการมาดูไม่ต้องบอกนะครับดีแน่นอนครับเท้าห้าห้าครับนี่คือเทพในสาย manager นะครับโรนัลโดครับผม อ่าในเรื่องของการปรับแท็กติกไม่ดียังไงครับโรนัลโดรับจบตรงนี้ให้นะครับนะก็เป็นตัวที่แบบว่าเป็นแบก the แบกของ สาย manager แล้วกันครับนะใครที่ขึ้นไป top ๆเนี่ยโรนัลโดมีไว้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ work rate เป็นเกมรุกกลางๆเกมรับต่ำครับ คุณสมบัติเป็นยิงปั่นโค้งแล้วก็เลี้ยงเร็วนี่ครับในส่วนของโรนัลโดมีผู้ใช้งานอยู่ที่สิบเจ็ดทีมครับเริ่มกระจุกกันแล้วนะอันดับสามนี้เริ่มกระจุกกันเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วนี่ครับมาต่อกันที่อันดับสองกันบ้างครับอันดับสองนี่หาในนี้ไม่เจอครับหาในนี้ไม่เจอต้องไปหาใน กองหน้าที่ให้ฟรีมานะครับ นั่นก็คือ เออร์ลิงเบลฮาแลนด์ร่างนี้เลยนั่นเองครับสำหรับฮาแลนด์ร่างนี้นะครับ มีผู้ใช้งานถึง ยี่สิบสอง ทีมเลยครับอ่ะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับว่าของฟรีจะมีดีมากขนาดนี้นะครับสำหรับฮาแลนด์นะครับ skill move สามดาวนะครับ ก็อย่างที่บอกก็คือใช้อยู่ในคนกลุ่มหนึ่งกระจุกหนึ่งนะครับที่เป็นรูปโลโก้รูปนกนะครับ ลองไปหาดูนะครับ ส่วนใหญ่เขาใช้ตัวนี้กันนะครับ ซึ่งกลุ่มบุคคลนั้นนะครับเขาเป็นกลุ่มบุคคลที่ติด top ร้อยนะครับ ถามว่าติด top ร้อยด้วยจากอะไรก็ไปหาสาเหตุเอาอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ในเรื่องของ speed นะครับ speed ต้น แปดสิบเจ็ด speed ปลาย หนึ่งร้อยนะครับ ความคล่องแคล่วว่องไวก็ถือว่า แปดสิบเอ็ดก็ไม่แย่นะ ควบคุมบอลดีครับ ในเรื่องของอจบสกอร์ดีมากครับ หนึ่งร้อย เลยนะครับ ในในตัวฮาแลนด์นะครับ ซึ่งน่าจะน่าจะเป็นคนเดียวมั้งที่จบที่จบเกินร้อยนะครับ ในเรื่องของอความแข็งแรงนะครับ เก้าสิบหก อันนี้คือสูงกว่าด็อกบาอีกนะครับ ด็อกบาอยู่ที่ เก้าสิบ นะฮาแลนด์เก้าสิบหก นะครับมีหน้าละเบียดยากมากๆเลยนะครับ ตอนที่ manager นะครับเนี่ยฮาแลนด์ก็เป็นตัวที่แบบเบียดเบียดเบียดล้มยากนะครับสำหรับฮาแลนด์ครับ เอ ไอ ดี นะครับคุณสมบัติของฮาแลนด์ก็คือลูกโหม่งทรงพลังนะครับ work rate เป็นเกมรุกสูงเกมรับปานกลางครับสำหรับฮาแลนด์ร่างนี้ครับมีผู้ใช้งานอยู่ที่ ยี่สิบสอง ทีมเลยนี่ครับและมาต่อกันที่อันดับหนึ่งกันบ้างครับโอ้โหร่างนี้นะครับก็คงต้องบอกว่าติดมา สาม สมัยซ้อนเลยนะครับนะมีใครเดาถูกไหมโอ้โทษทีฮะมีใครเดาถูกไหมฮะว่าเขาคือใครครับผมอ่าเขาอยู่ทีมจากพรีเมียร์ลีกนะครับคนนี้นะครับอยู่พรีเมียร์ลีกนะครับอ่าเมื่อวานนี้ชนะเชลซีไปที่ สี่ ประตูต่อ หนึ่งนะครับอ่ะนั่นก็คืออีซักนั่นเองครับอเล็กซานเดอร์อีซักนะครับสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสองเซนติเมตรครับค่าพลังก็ประมาณนี้ครับ speed ตอนเริ่มต้นนะอันนี้คือร่างธรรมดานะแปดสิบห้า แปดสิบเจ็ดนี่คือถือว่าถือว่าเร็วอยู่นะพอเม็ดส้มเม็ดแดงอะไรพวกนี้เม็ดส่วนใหญ่ก็จะเป็นเม็ดส้มนะอีซักด้วยความที่ราคาไม่แพงนะครับตอนนี้ครับกองหน้าสมัยนี้มันต้องแบบตีบวกสูงๆแล้วนะครับเนาะเม็ดแดงขึ้นไปเม็ดส้มอะไรพวกนี้ครับถึงจะถึงจะอยู่รอดปลอดภัยใน top ร้อยนะครับหรือว่า top พันก็ว่าไปนะครับ skill move สี่ดาวนะครับในเรื่องของความคล่องแคล่วว่องไวก็ถือว่าโอเคนะครับถึงแม้จะตัวสูงนะครับแต่ว่ามีความคล่องแคล่วว่องไวที่ดีครับการจบสกอร์อาจจะไม่เยอะมากนะแต่พอเราเล่นเม็ดแดงเม็ดส้มแล้วก็ train ไปสูงๆเนี่ยตัวเนี้ยเดี๋ยวมาเองนะครับนะว่าแต่มีเงิน train นะครับเดี๋ยวทุกอย่างมาเองนั่นเองครับคุณสมบัติของอีซักนะครับก็จะเป็นเหนือชั้นเลี้ยงเร็วแล้วก็ยิงไซก้อยนะครับเท้าที่อัดคือห้าทั้งคู่ครับตรงนี้ก็จะอาจจะเป็นจุดที่จุดแข็งของเขาก็ได้นะครับในเรื่องของเท้าห้าแล้วก็เลี้ยงเร็วนะครับประมาณนี้ครับเนาะและนี่ก็เป็นการจัดอันดับนะครับของ top ร้อยที่เขาใช้กองหน้ากันนะครับนะก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับในอันดับหนึ่งนะครับซึ่งมีผู้ใช้งานอยู่ที่ ยี่สิบห้า ทีมเลยนี่ครับสำหรับอีซักครับและก็ต้องปรอวงเล็บเพิ่มหน่อยแล้วกันครับในเรื่องของร่างข้ามภาคนะที่เห็นแหลมๆมานะครับก็จะมีคริสเตียโนโรนัลโดสักหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ราอูหนึ่งตัวนะครับตอนนี้มีมูอานี่ด้วยอีกหนึ่งตัว <laughs> ไม่ค่อยใช้นะครับคนเดี๋ยวนี้ร่างข้ามภาคแทบจะไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับส่วนใหญ่เป็นร่างอ่าเป็นเป็นเป็นภาคปัจจุบันมากกว่านะครับ ในส่วนของกองหน้าเนาะเพราะว่ามันมันสามารถที่ตีตีบวกสูงๆได้นะครับ โดยที่แบบไม่ต้องกังวลว่าจะขายออกหรือไม่ออกนะครับอ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสำหรับ อี พี สวัสดีครับ